สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไม้พาเที่ยว พามาเที่ยวที่สวนของป๊าป๊า
มาทำอะไรคะ
มาเก็บเงาะลังหนึ่ง
หนึ่งลังเก็บเองเลยป่ะ
เก็บ
โอเคอะเก็บเลยเก็บใส่ตะกร้าเลยลูก เด็ดใส่เลย
เอาแดงมันเอาแดงๆนะลูก
เอาแดงๆ
ค่ะ
โอเค
เราจะมาโชว์สเต็ปการปีนต้นไม้ต้นนี้
เก็บอะไรคะ
เก็บเงาะ
เก็บเงาะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ต้นที่ปีนไปถึงนู่นเลย
เอาไปเลยเลยไปเลย อืม โอ้โหย อึ๊บ หุย
โอ้ย
<laughs> อึ๊บ
ปึ๊กเลย
มันไม่ถึงอี
กระชากมานั่นแหละ
เป็นพวงใหญ่มากจ้า
โอเคเอาโยนลงมาโยนลงมาโยนลงมา
โยนลงมาเลยโยนลงมาเลยไอ้มาโยนลงมาเลยโอเค
เอ
อ่ะแล้วไอ้มาลงมา
จะกระโดดลงมาได้ไหม
ก็ได้นะ
one two three four
นี่มาเก็บเงาะไม่ยากเลยค่ะแค่ปีนต้นไม้ชึบชึบชึบมาถึง ได้อันนี้แต่ขอบอกเลยว่าเมื่อกี้มันใหญ่เป็นแบบนี้เลย
เราเรื่องยุงเป็นไงบ้างยุง
เยอะมากที่สุด
เราก็ทายากันยุงเอาเนาะ
เพื่อนๆทุกคนตามที่เป็น KFC มาก็ปีนได้นะคะแค่ต้องฝึกไปนานๆค่ะ
ฝึกเก็บอะไรคะ
ฝึกเก็บเงาะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเก็บอะไร
นี่ไง
โอเค
ได้มากี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7
โอเคเดี๋ยวไอ้ไม้ขออนุญาตไปเด็ดเงาะใส่ลังต่อเนาะ
ค่ะ
ไปเลย
รังอยู่ตรงนู้น มีเยอะเลยที่แม่เด็ดเอาไว้ให้
อ่ะเด็ดต่อเลยลูก
อย่า
ป๊าป๊าไม่เอากรรไกรตัดมาให้ม้าหรอ มีไหม
ไม่มีเลย
หักอย่างเดียวเลยเหรอ
เด็ดไปลูกใส่ลัง โอเคแล้วก็ก้านกระโยนทิ้งไปเลย โอเค อืมอืม อืม
เอาอีกรังนึงมานั่งไหมอะลูก ไปเดินไปเอาเองนู่นรังอยู่ตรงนู้นป่ะมาเดินไปเอาเองป่ะ
เดี๋ยวมานะ โอ้ยร้อน ป๊าตอนที่ป๊ายกมาป๊าร้อนไหม
ร้อนหน่อยหน่อย
ไม่ก็ร้อน
เอ้ยเอ้ยอย่าไปทำมัน
วันนี้เอมามาเก็บเงาะเหนื่อยมากดูสิอันนี้เลือดแดงมาก
โอเคใส่ได้เลยค่ะแล้วยุงเยอะไหมลูก
เยอะมากเมื่อกี้กัดหัวด้วย
ดูหน้า ป๊าดูหน้า
ขนาดแป๊บเดียวนั่นน่ะ
หน้ามันทายาไม่ได้
โอเคแล้วเร็วนี่ไม้เด็ดเองเลย
เกือบจะครึ่งนึงแล้ว
ร้อนยัง
ร้อนตั้งนานแล้ว อ๊ะ
สู้ๆเกือบหมด เกือบเต็มลังแล้ว
เกินครึ่งลังมาแล้ว
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย เมื่อกี้ไปปีนต้นไม้มาต้นนู้น
เหรอ
ทำไมแดดมันล่มล่มออกออกล่มล่มออกออกล่มล่มออกออก
เมฆฝนไงลูก
เมฆมันมาบังแดดใช่ไหม
ใช่
คนเก็บเงาะก็สามารถกินเงาะได้นะคะ อ่ะ มาแกะให้ อย่าโดนมือนะ เพราะมือมียากันยุง กัดไปเลยได้แค่ไหนแค่นั้น
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างลูก
หวานมาก
หวานมากเลยเหรอ หวาย
วันนี้เอมาจะมาบอกประโยชน์ของยุง
ของยุงเหรอ อะไรคะ ในปากมีอะไรอ่ะอ้าปากโชว์ก่อน มีเงาะ โอเค
ไปก่อนก็ได้นะลูก
ประโยชน์ของยุงเป็นไง ปุ้ยปุ้ย
ไปเลย
โอเค ประโยชน์ของยุงเป็นไงลูก
ประโยชน์ของยุงมีดียังไง เพราะว่า ยุงมีดีทำให้คนรู้ว่าการทำงานมันเหนื่อย ถ้าเกิดไม่มียุงคนก็จะไม่รู้ว่าการทำงานมันไม่เหนื่อย แต่ก็เหนื่อยอยู่อย่างหนึ่งคือแดดมันเผา
โอเค
กว่าจะได้เงินใช่ไหมโอเคอะลุยต่อค่ะ อย่าหยุดมือค่ะ
เกือบเต็มแล้ว แล้ววันนี้จากเล็กน้อยกลายเป็นใหญ่ เอมาก็เก็บเสร็จจริงๆ
ได้แล้วหนึ่งลัง
ได้แล้วหนึ่งลังจริง ๆ เลยใช่ไหมโอเค
นี่ตัวนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปขายกัน ยกเลย ยกขึ้นรถเลยหนึ่งสองสามอึ๊บ
ไม่ไหว
20 โล
นี่ไงเงาะที่มาเก็บเอง
นี่
โอเคใส่เข้าไปเลย
นี่มีในตะกร้าเต็มเลย
อืม
วันนี้จะเอาไปขายใช่ไหม
ใช่
ป้าให้เท่าไหร่ลังเท่าไหร่เนี่ย
50 บาท โอ้ยฮึบอุ้ยอีกลูกหนึงอีกลูกหนึง
เด็ดอีกลูกนึง
ปึ๊บโอเค
โอเค
โอเค23พอดี โอเค ไป
วันนี้เอมายไปเก็บเงาะมา ได้เงินมา 400
โอ้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ได้ตังค์แล้วชื่นใจไหม
ย
อยากให้เอมินมาดูด้วย
อยากให้เดี๋ยวให้เอมินโตอีกนิดนึงก่อนเลย
บ๊ายบาย
ไปจะเอาไปให้ใครบ้างเนี่ย จะแบ่งใครบ้าง
แบ่งกงแบ่งยาย
แล้วแบ่งใครอีก
แบ่งอามายุงแบ่งตา
อุ้ยโอเค
วันนี้เอมายไปทำงานมาเหนื่อยๆได้400เอาแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่งไปซื้อของได้สามอย่างแต่กินไข่
อะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง ซื้ออะไรบ้างลูก
ซื้อ M&M
แล้วก็เค้กกล้วยหอม
ซื้อ เค้กกล้วยหอมจิ๋ว
แล้วก็อะไรอีกอะ
แล้วก็ไข่ช็อกโกแลต
ไข่ช็อกโกแลตกินหมดหรือยัง
กินไปแล้ว
อ้าปากโชว์ยิงฟันอ๋อยังเลอะฟันอยู่เลย
ยังดำๆอยู่เลย
แล้วไงอีก แล้วก็เหลืออยู่300ใช่ไหม
เอาไปไหนอีกอะ
เอาไป คนละครึ่งเลย อันนี้ครึ่งนี้คือครึ่งของตาครึ่งนี้คือครึ่งของอามายุงครึ่งนี้คือครึ่งของกงครึ่งนี้คือครึ่งของยายครึ่งนี้คือครึ่งของยายแก้วครึ่งนี้คือครึ่งของยายจัน
โอ
โอเคอ่ะงั้นเอาไปให้อามายุงคนแรกก่อนเลยไป
้ โอเค
ให้อามายุงกับตา
ทำไม
ครึ่งนี้คือครึ่งของอามายุงครึ่งนี้คือครึ่งของตานะ
โอ้โห เนี่ย จะมาให้ค่าอะไรอ่ะ
เอามาให้ค่าเลยก็ได้
เลยอ๋อที่ไปขายเงาะมา
อันนี้คือครึ่งของกงอันนี้คือครึ่งของยาย
โอ้ขอให้เรียนเก่งๆ